สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเมย์ในกิจกรรมโยคะค่ะเด็กๆคะวันนี้คุณครูเมย์ไม่ได้มาเล่านิทานนะคะแต่คุณครูเมย์เนี่ยมีปริศนาคำทายค่ะมาให้เด็กๆได้ทายกันแล้วก็ทำท่าโยคะกันไปด้วยจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้สิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตกันไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูเมย์ก็จะมาทบทวนความรู้ค่ะจากการทายปริศนาคำทายและให้เด็กๆบอกด้วยนะคะว่าในปริศนาคำทายเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำท่าโยคะกันนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามายืดเหยียดร่างกายกันก่อนค่ะให้เด็กๆนะคะยืนแยกเท้าออกจากกันนิดนึงยื่นแขนมาข้างหน้านะคะฝั่งเดียวกับคุณครูเมย์เลยยืดให้แขนตึงนะคะแล้วก็ตั้งมือขึ้นมาเอามืออีกข้างหนึ่งจับที่ปลายนิ้วเอาไว้ให้แขนทั้งสองข้างนะคะยืดตรงนะคะค้างท่าไว้แล้วนับพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะค่อยๆเอามือลงขออีกข้างนึงนะคะเด็กๆสลับข้างกันเอามือฝั่งนี้บ้างนะคะยืดแขนให้ตึงนะคะแล้วก็ตั้งข้อมือขึ้นมา เอามือจับที่ปลายนิ้วไว้ให้แขนตึงทั้งสองข้างนะคะค้างท่าไว้แล้วนับพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าสะบัดมือหน่อยผ่อนคลายท่าค่ะ ขออีกท่านึงนะคะเด็กๆท่านี้จะคล้ายๆกับท่าแรกเลยค่ะให้เด็กๆยืดแขนมาข้างหน้านะคะให้ตึงแบบนี้เลยหลังจากนั้นนะคะค่อยๆหมุนข้อมือให้ปลายนิ้วนะคะชี้ลงไปที่พื้นมืออีกข้างหนึ่งเอามาจับที่ปลายนิ้วเอาไว้ยืดแขนให้ตึงทั้งสองข้างนะคะค้างท่าไว้และนับพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะค่อยๆคลายท่าค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะเราต้องทำทั้งสองข้างค่ะยืดแขนมาข้างหน้าให้ตึงเหมือนเดิมเลย ตั้งมือขึ้นนะคะหลังจากนั้นค่อยๆหมุนข้อมือลงให้ปลายนิ้วชี้ลงไปที่พื้นมืออีกข้างหนึ่งจับที่ปลายนิ้วไว้ยืดแขนให้ตึงทั้งสองข้างนะคะค้างท่าไว้แล้วนับพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ค่อยๆคลายท่าค่ะ เรามาฟังปริศนาคำทายกันค่ะอะไรเอ่ยชื่ออยู่บนฟ้ากายาอยู่ในน้ำอีกครั้งนะคะเด็กๆชื่ออยู่บนฟ้ากายาอยู่ในน้ำ เด็กๆคิดออกหรือยังคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ปลาดาวนั่นเอง
ปลาดาวเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ เก่งมากค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิต
ท่าปลาดาวนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวให้เด็กๆนอนหงายลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะกางขาทั้งสองข้างให้พอดีกับขอบเสื่อค่ะ แล้วก็ยกแขนขึ้น กางแขนให้พอดีกับเสื่อเหมือนกันค่ะ นี่เราก็จะได้ท่าปลาดาวแล้วค่ะเด็กๆค้างท่าไว้แล้วนะพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าค่อยๆหุบขามา เอาแขนลงมาค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ อะไรเอ่ย แล่นล่องลอยไป กลางใบรับลม อยู่ในทะเล อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ อะไรเอ่ย แล่นล่องลอยไป กลางใบรับลม อยู่ในทะเล คิดออกหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ เรือใบนั่นเอง
เด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ ถูกต้องค่ะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิต
ท่าเรือนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนั่งเหยียดขาไปด้านหน้าให้ตรงทั้งสองข้างนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆเอนตัวไปด้านหลังนิดนึงค่ะ ค่อยๆยกขาขึ้นมา ยังไม่ต้องยกสูงนะคะหนึ่งข้าง สองข้าง เมื่อได้แล้วนะคะ ให้เด็กๆทำมือขึ้นมาเป็นเรือด้วยค่ะ ค้างท่าไว้แล้วนะพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะค่อยๆวางลง นั่งหลังตรงเหมือนเดิมค่ะ สนุกใช่ไหมคะเด็กๆ มาต่อกันเลยดีกว่าค่ะ อะไรเอ่ย ชื่อเหมือนคนตาย มีปีกบินได้ หากินกับดอกไม้ ฟังอีกครั้งนะคะ อะไรเอ่ย ชื่อเหมือนคนตาย มีปีกบินได้ หากินกับดอกไม้ คิดออกไหมคะเด็กๆ คุณครูเมย์ใบ้ให้ค่ะ อะไรนะที่มีปีกสวยๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ผีเสื้อนั่นเอง
แล้วเด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ สิ่งมีชีวิตถูกต้องค่ะ
ท่าผีเสื้อนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะทำแบบนี้เลย เอาฝ่าเท้าประกบกันนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆดึงเท้าเข้ามาหาลำตัวให้ได้มากที่สุดค่ะ เอามือจับที่เท้าของตัวเองไว้ ด้านหลังให้ตรงนะคะ แล้วก็ขยับขาขึ้นลงค่ะแบบนี้เลย ให้เหมือนกับผีเสื้อนะคะกำลังขยับปีกอยู่ค่ะ เอ๊ ขยับเร็ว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  แล้วก็เจ้าผีเสื้อนะคะ บินลงไปดูดน้ำหวานที่ดอกไม้ ให้เด็กๆค่อยๆก้มตัวลงไปค่ะ ก้มลงไปให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ ค้างท่าไว้แล้วเดี๋ยวนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ค่อยๆเงยหน้าค่ะ ดันตัวให้ตรงขึ้นมา ช้าๆนะคะ มาต่อกันเลยนะคะเด็กๆ อะไรเอ่ย มีสี่ขาแต่เดินไม่ได้ เอาไว้ใช้นั่ง ฟังอีกครั้งนะคะ อะไรเอ่ย มีสี่ขาแต่เดินไม่ได้ เอาไว้ใช้นั่ง เก้าอี้นั่นเองค่ะ
เก้าอี้ที่เราใช้นั่งเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตใช่แล้วค่ะ
ถ้าเก้าอี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะขอหันด้านข้างนะคะ เด็กๆจะได้มองเห็นชัดๆค่ะ นี่ กดเท้าไว้ที่เสื่อให้แน่นๆนะคะ หลังจากนั้นเอามือยื่นมาด้านหน้าทั้งสองข้างค่ะ ดันก้นไปด้านหลังนิดนึงค่ะเด็กๆ แล้วก็ย่อเข่าลง ให้เหมือนกับว่าเรากำลังนั่งเก้าอี้อยู่ค่ะ ค้างท่าไว้แล้วนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ค่อยๆยืดตัวให้ตรงค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ อะไรเอ่ย ต้นใหญ่ใบหนา ปลูกไว้ทั่วหน้า ช่วยให้ร่มเงา ฟังอีกครั้งนะคะเด็กๆ อะไรเอ่ย ต้นใหญ่ใบหนา ปลูกไว้ทั่วหน้า ช่วยให้ร่มเงา คิดออกไหมคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ต้นไม้นั่นเอง
ต้นไม้ที่ให้ร่มเงาเป็นอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิต
ถ้าต้นไม้ค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยทำหลายครั้งแล้วนะคะ มาค่ะ เรามาทำพร้อมกันเลย เท้าที่เอาขึ้นมาวางที่ขาตัวเองนะคะ เด็กๆทำตามความสามารถของตัวเองได้เลยค่ะ นี่ ใช้เท้านะคะ วางที่ขาของตัวเองเหมือนเดิมเลย ดันเข่าไปด้านข้างค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆวาดมือขึ้นมาค่ะ ให้แขนชิดที่หูตัวเอง เอาฝ่ามือประกบกันไว้นะคะ ยืดตัวให้ตรงค่ะ ค้างท่าไว้แล้วนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆวาดมือลงช้าๆค่ะ แล้วก็เอาเท้าวางลงที่พื้นเหมือนเดิมเลย ขออีกข้างนึงนะคะเด็กๆ นี่ ดันเข่าไปด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาวางไว้ที่ขาของตัวเอง วาดมือนะคะ ค่อยๆวาดขึ้นไปช้าๆ เอาแขนแนบที่หูนะคะ เอาฝ่ามือประกบกัน ยืดหลังให้ตรงนะคะ ค้างท่าไว้แล้วนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามือลงช้าๆค่ะ แล้วก็เอาขาวางที่เสื่อเหมือนเดิมเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกใช่ไหมคะ วันนี้นะคะนอกจากเด็กๆจะได้ทบทวนความรู้แล้ว ได้ทายปริศนาคำทาย เด็กๆก็ยังได้ทำท่าโยคะอีกด้วย เด็กๆคะ การทำท่าโยคะถือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งค่ะ จะช่วยให้เด็กๆร่างกายแข็งแรงต่อสู้กับเจ้าโรคโควิดได้ คลิปต่อไปนะคะ คุณครูเมย์จะมาเล่านิทานทายปริศนาคำทาย เอ๊ะหรือว่าทำอะไรอีก เด็กๆติดตามได้ในคลิปหน้านะคะ รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายรูปตอนที่เด็กๆทำกิจกรรม ส่งกลับมาในไลน์กลุ่มประจำชั้นให้ด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย